ตามหลักวิชาการแม่ไก่สำคัญ70ตามประสบการณ์อาจารย์คิดว่าโอ้อย่าเรียกผมอาจารย์เลยแต่ผมตอบนะครับนะถ้าเป็น คิดว่าผมเป็นน้าหรือเป็นอะไรก็อย่าเรียกผมอาจารย์เลยผม มาแชร์ประสบการณ์กันดีกว่าผมว่าจริงนะแม่ไก่แม่ง ตั้งแต่ทำมาเนี่ย แม่ไก่เนี่ย 70% นะ ถ้าแม่ไก่จ่ายลูกดีอย่างเช่นผมเคยเล่าหรือเปล่า ผมทำไก่ใหม่ๆเลยนะ เมื่อก่อนก็ถือว่าเลี้ยงไก่มา 4-5 ปีแล้วล่ะ แต่เราก็เริ่มเพาะได้ 2-3 ปีผ่านมาละ ตัวหนึ่งสวยมากสวยมากนะครับแม่ไก่เนี่ยโอ้ยกระดูกโครงสร้างผมจับแล้วแม่งแบบ แล้วพ่อมันก็เก่งด้วยนะ คู่มันก็เก่งด้วยแม่งสวยจัดเลยผมก็ทับมาเว้ยทีเนี้ยความที่มันสวยเนี่ยไก่สาวนะ2 โล 1เลยนะ2 โล 1 2 โล 2เลย ทรงดีช่วงดีผมก็ทับโอ้โหทับมาทีแรกแม่ง3 โลกว่า ชนก็โยเยไปโยเยมาไอเราก็ไม่ชอบอ่ะ แม่งใช้ไม่ได้วะแต่มันสวยขนาดนี้จะผิดตาเรายังไงวะ ผมก็ไปทับอีกตัวหนึ่งอีก แม่งออกมามันก็ ไม่ดีอีกไม่ดีอีกนะ ก็ยังหวังว่า ไอ้หากูให้โอกาสมันด้วยความสวยของมันอ่ะคือเราชอบมันด้วย ชอบตัว พ่อมันด้วยเป็นลูกตัวนี้ด้วย ไอ้ห่ามันจะผิดตาเรายังไง ก็ไปทับอีกทีหนึ่งทีนี้นะครับ ทับอีกทีหนึ่งเมื่อก่อนเลี้ยงไก่ใหม่ๆทับกับ คือทับอีกตัวหนึ่งแล้วกันผมจำชื่อพ่อไก่ไม่ได้แล้วว่ามันผ่านหูตัวผมมาเยอะมากเยอะมากนะครับ ก็ทับอีกทีหนึ่ง ก็ไก่หนุ่มก็ได้อายุประมาณ8 เดือนแล้ว เกือบ8 เดือนแล้วผมจับไก่ช้าผมจับไก่สุดปีกสุดหางเนาะ พอเบ็ดเสร็จนะวันหนึ่งเนี่ย เราก็ลูกน้องนั่งอยู่ไอ้ห่า2 ชุดแม่งยังไม่ดีชุดนี้แม่งก็ต้มเหมือนเดิมมึงเชื่อกู ก็เลย ให้เขาไป ให้พวกกันตอนนั้นเลี้ยงไก่อยู่112ลาดพร้าว112ให้ไปให้ปีชาไปบอกแล้วแต่เลยจะเอาไปทำอะไรเอาที่สบายใจเลย พอผ่านไป 2-3 วัน ผมจับมันขึ้นมาเว้ยมันเตะกันผมเห็นจับก็ยังไม่เห็นเชิงเห็นอะไรหรอกก็จับขึ้นมา ครอบสมให้วันหนึ่งนึกอยากยังไงก็ไม่รู้เฮ้ยจับเตะไก่ดูหน่อยดูว่าตัวเนี้ยแม่งจะเหี้ยเหมือนในชุดที่ผ่านมาหรือเปล่า โอ้โหเตะไม่เก่งดิเก่งมากโหชอบเลยพอชอบก็โทรหาเลยปีชา ไอ้แม่ไก่ที่ให้ไปอ่ะเอาไปทับลูกไว้เปล่าหรือว่าไงอ๋อนะแม่งขาตะไคร้ใบมะกรูดไปแล้วจบเลยเห็นไหม บางทีมันไม่เข้ากัน นะครับคือมันไม่เข้ากันนะครับ อันนี้มันก็เป็นไปได้ แต่บางทีอ่ะเราแม่งลอง2 ทีเนี่ยเราก็ต้มแล้วนึกออกไหมเราไม่ได้โอกาสแล้วแต่ณวันนั้นอ่ะคือเรามีโอกาสที่เรา